สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนแม่กวง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะ ตรงที่เราจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เรียกว่าสะพานเชื่อมใจ นะไกลๆเราจะเห็นสะพานนี้เป็นสะพานที่แข็งแรงฮะ ถึงมองดูเหมือนคล้ายๆสะพานแขวน แต่รถที่สามารถวิ่งผ่านไปมาได้ แต่ฝั่งนู้นจะมีรถวิ่งมา เป็นทางเชื่อมระหว่างดอยสะเก็ด กับอำเภอแม่แตงนะฮะเรียกเขื่อนแม่กวงเราจะเห็นมีเขื่อนที่กักเก็บน้ำ เห็นภูเขาเห็นบรรยากาศ นะฮะ นางแบบของเราก็ วันนี้ใส่ชุดไทย เต็มที่เพราะว่าเราไป
เต้นไม่ได้ ต้องเรียบร้อย
สังสรรค์กับเพื่อนที่เชียงใหม่มานะฮะเพื่อนมช
ต้องเรียบร้อย
ทีนี้ ไปร้านอาหารที่
เป็นบรรยากาศไทยๆต่อยมาเข้าเฟรมด้วยกัน
ไทยๆก็เลยแต่งไทยๆนะครับ ครับ แล้วเรา
เข้าเฟรมด้วยกัน
ได้พบเพื่อนแท้อีกคนหนึ่งนะฮะ
เพื่อนแท้น่ารักมากค่ะ
คุณต่อยนะฮะวันนี้มาจากแคนาดา
ชื่นชม
นะครับ
ชื่นชมผู้หญิงเก่งค่ะ
เก่งนะฮะคนนี้ท่านเก่งมาก ไปก่อร่างสร้างตัวที่แคนาดา
เดินมาเดินมา
จนประสบความสำเร็จ นะตอนนี้ก็มา พักหนาวใช่ไหม
พักหนาวจะหนีหนาว
<laughs> หนีหนาว
มาพึ่งร้อน
หนีหนาวมาพึ่งร้อน นะคนไทยจะหนีร้อนไปพึ่งหิมะ <laughs> ครับก็มาเดินเที่ยวชม นะเขื่อนแม่กวงกันเป็นเขื่อนที่สวยนะฮะ เขื่อนที่สวยของเชียงใหม่เขื่อนหนึ่ง นะบรรยากาศก็ดี ถ้าเรามองไปไกลๆจะมี เรือท่องเที่ยวนะฮะ เรือท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวที่อยากจะ เยี่ยมชมเขื่อนก็ไป ซื้อตั๋วได้ตรงด้านนู้น นะฮะ แล้วก็มีเรือ อยู่ด้านล่างนะฮะเรือรับจ้าง ครับ ก็น้ำใส นะบรรยากาศเขื่อนนี่ดีมากถึงตอนที่จะมานี่เป็นเวลาที่แดดค่อนข้างจัด แต่ก็ไม่มีความรู้สึกว่าร้อนนะฮะลมเย็นสบาย นะครับ
บ่ายสามบ่ายบ่ายเกือบบ่ายสาม
นี่คือบรรยากาศของ เขื่อน แม่กวงที่สะพานเชื่อมใจนะฮะ
จะร้อนมาก
แล้วบางด้านก็จะมี พวงกุญแจสัญลักษณ์ นะฮะ ของหนุ่มสาวที่มา เยี่ยมชมเขื่อนนี้ก็เอามาคล้องไว้ที่ ราวสะพาน ตอนนี้เราจะเห็นรถ ข้ามไปข้ามมานะฮะนานๆจะมาสักคัน อันนี้เรือ นำเที่ยวนะฮะก็พานักท่องเที่ยวไปชม เขื่อนกัน เพื่อนเราสองคนก็น่ารักมากนะฮะ อีกคนหนึ่งใส่ชุดไทยแต่คนนึงนี่แบบบ้านๆคนดอยสะเก็ดนะ เรามาเที่ยวเขื่อนที่นี่ได้นี่เพราะเพื่อน
เชียงใหม่
เราคนนี้นะฮะเพื่อนจากดอยสะเก็ดนี่เจ้าบ้านพามาเพราะเคยมาครั้งหนึ่งแล้วปรากฏมาไม่ถึง นะ จี พี เอส พาไปหลงเข้าป่าเขาดง วันนี้ได้มาแล้วดีใจมาก
หาไม่ไม่เจอเลยว่าเราไปเราไปส่วนไหน
ใช่ใช่ นี่ก็จะเป็นส่วนของสะพาน นะฮะ มันก็มีรถข้ามมา แต่เขาก็มีที่หลบรถนะให้ยืนกลางสะพาน ครับ ก็จะเห็นบรรยากาศรอบๆนะฮะเขื่อน ก็ดีใจที่มาคราวนี้ได้มาชมเขื่อนแม่กวง นะตามเจตนารมณ์เลย ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอานางแบบหันมาดูกล้องอีกครั้งหนึ่ง